มาทุกคนจ้ามาดู เงินใน Shopee กันทุกคน เพราะว่าเป็นนายหน้าใน Shopee กัน ไปดูกันเลยจ้ะ ใน Shopee เนี่ยมันก็แบบว่ามีการสั่งของได้ หรือว่าแบบ สั่งของเองแล้วก็รับ นายหน้าเองก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ไปกดที่หลังบ้านกัน กดที่ฉัน อันดับแรกก็กดไปที่ฉันนะคะ ใครที่อยากเป็นนายหน้าก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนนะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่า จะสอนอะไรเริ่มแรก ต้องแบบว่าต้องหามีคนมาเมนก่อน นี่ หลังบ้านเราก็จะเป็นแบบไหน ไปกดตรงที่โปรแกรม อริหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> บอกไม่ถูก ไปกัน แล้วก็จะไปดูหลังบ้านกัน ว่ามีคนสั่งของไหม หรือว่าแบบว่า หรือว่าไม่มี <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มี เพราะว่านานๆทีจะเข้าทีนึง เพราะว่าที่เข้ามาบ่อยๆก็ไม่รู้มันจะเข้ามาอะไร เพราะว่า มันไม่ค่อยมี มันก็จะช้านิดนึง ก็มีคนมาคลิกดูโฆษณาดู ในการ สินค้าของเรา แต่ว่าไม่มีใครสั่งซื้อ นี่สั่งซื้อเสร็จแล้วก็อุ้ยมีคนสั่งซื้ออยู่ นี่2อัน นี่ ตั้งแต่วันที่19 29ของเดือน7ของเดือนนี้นี่นา อุ้ยดีใจอ่ะมีคนสั่งซื้อแล้วทุกคน นานๆที่จะเข้ามาดูเราก็ไปดูยอดเงินคงเหลือ ว่ามีกี่บาทเนี่ย115 บาท22 21 สตางค์ นี่แหละทุกคนโอ้ยเรามีคนสั่งซื้อ2อันหัวฉีด ชำระสแตนเลสแท้ US 304รับประกันอะไรวะ ดูดิ ว่ามีอะไร อะไรบ้าง อุ้ย มันก็มีคนสั่งอยู่นะ สั่งจากวิดีโอ อ๋อมีคนสั่งจากวิดีโอด้วย ฝักบัว เปิดปิด2 บาท ตัวนี้ค่าคอมจากร้าน1 บาท 96 สตางค์ นี่ดีนะทุกคน คือใครแบบอยากเป็นนายหน้า แต่เราแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ ก็เลยแบบว่ารายได้ไม่เยอะ นี่แหละค่ะทุกคน ตัวที่มันสำเร็จแล้วมันก็จะแบบ ขึ้นว่าสำเร็จแล้วก็ได้ค่าคอม3 บาท 3 บาทกว่า ตัวนี้ก็2 บาทกว่า ตัวนี้3 บาทกว่า เนี่ย ตัวนี้24 บาท ที่เราใช้อยู่ ตัวนี้เป็นขาตั้งกล้อง ตัวจับมือถือ ตัวจับใบหน้าพูดผิด กราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดู แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อยากให้แบบ ทำแบบอะไรต่อก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากเป็นนายหน้าก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย